สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เครื่องเสียง กลางแจ้งที่เคารพนะครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านภิญญูชาวด์นะครับ ผมช่อง YouTube นะภิญญูชาวด์สุรินทร์นะครับ ผมหมายเลขโทรศัพท์ 0962191089 วันนี้ก็วันที่ 19 นะครับ กันยายน พศ 2568 นะครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงนะครับอ้าว วันนี้มาดีสินค้านี่ครับผมมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับร้านเรา ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีแต่โอนส่งนะครับ หรือว่าท่านที่สะดวกมารับเอง โอนชื่อนายภิญญูครบโทรเท่านั้นครับโอเค มาดูในส่วนของ pre นะครับ วันนี้ pre นะครับ ของฮอนิกนะครับ มีช่องไม้นะครับ ผมแล้วก็ ห้องเปิดเพลงด้านหลังนะครับ เป็นแจ็ค RCA ดอกบัวนะครับนี่ก็จะมีแยก sub ให้นะครับ อันนี้ก็ต่อปกติ อันนี้ก็คือแยก sub ให้ซ้ายขวานะครับ ของโฮนิกนะครับ ตัวนี้แบรนด์ไทยนะครับ เสียงดีครับ โฮนิกนะ 3D นะครับ ผม surround นะครับโฮนิก 3D surround เป็น pre คาราโอเกะนะครับ แยก sub นะครับหรือว่า pre ไมค์ นะครับ ประมาณนี้ช่วงนี้ใช้ได้ปกตินะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวเด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้เอาไปเลยครับ550 บาทพอครับ 550 บาทนะครับ พอนะครับผม pre ตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้รีวิวนะครับ550 บาท นะครับ เอา 550 บาทนะครับ รวมส่งให้ถึงบ้านนะครับ ตัวนี้ 550 บาท รวมส่งให้ถึงบ้านนะครับ แบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับ ผมอ่ะโอเค นะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น EQ นะครับ ผมท่านในที่พลาดนะครับ ตัวที่แล้วนะครับ ก็มีเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Symmetric นะครับ ตัวนี้จะเป็นของนอกนะครับ รุ่น 533e นะครับ ก็จะมีในส่วนของชั้น Input นะครับ มี Low Cut มี High Cut แล้วก็มี Bypass แล้วก็จะตัวมี ตัวเพิ่มนะ gain เป็น6 6 dB กับ 12 dB นะครับสองชั้นนะครับ นอกแบบไหนครับ นี่แจ็คก็เหมือนเดิมครับ มี XLR แล้วก็มีแจ็ค phone ให้นะครับ นี่ครับ Simetic รุ่น 533e Graphic Equalizer นะครับ Manufacturing Line Nabut นะครับวันนี้ไลบูด WA USA นะครับ ผมตัวนี้ของนอกนะสหรัฐนะครับ USA แท้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ USA แท้นะครับ ตัวนี้สภาพถือว่าสวยงามนะครับ มีเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ของนอกนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ที่นะครับ ผม ราคาตัวนี้ขอราคา 4,700 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ผม 700 4,700 บาทรวมส่งนะครับ ผมราคานี้นะครับ เช็คราคาได้นะครับ ตอนนี้มันเป็นของนอกนะครับ เสียงดีครับเอาโอเคมารีวิวเสียงให้เช่นเดิมครับ Effect Audio ครับ วันนี้ต่อจากโน้ตบุ๊กนะครับ ผ่าน interface นะครับ ตัวนี้ใช้ interface เปิดของ Behringer นะครับ เป็นตัวเหมือนว่าตัวกรองเสียงนะครับ เข้ามาที่ EQ นะครับ เราก็ผ่านไป ตัว power ครับ Volume ครับเช่นเดิมครับสัญญาณเข้าออก สัญญาณเข้าออกครับ
เห็นดาวคู่วันจันทรา
นะฮะสัญญาณเข้าออก
เงาหากเจ้าเคียง
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ low cut
ใจ
เบสหาย
เจ้าอยู่แห่งใด
เบสมา
ให้คือทอดอายแน่เด้
เบสหายเพิ่มแหลม อันนี้จะเพิ่มแหลม
อ คนหาของเธอ
หมุนทางนี้ก็แหลมหายเพิ่มแหลม
คอยฟังข่าวจนกระวนกระวา
อันนี้เบสมา
ย ได้ดิบได้ดี
ครับปรับประมาณนี้
รักกำลำบากอย่าง
มาดูในส่วนของ ตัว EQ ครับ
หากเจ้าไม่มีที่ไป คืนมาหาอายใต้ร่มทองกวาว ดึกดื่นเดียวดายภายใต้แสงเดือน ลมหนาวมาเยือนดาวเคลื่อนเดือนคล้อยน้ำตาย้อยยาว เขาคงไม่มา กอดลมห่มฟ้าบนฟ้าแสงดาว นั่งชมใต้ลมท้องกวาวเห็นดาวเคียงฟ้า ราวรางดวงแดง เมดเล่ครับผม
ครับตัวนี้เสียงดีครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เหมือนเดิมครับ เบสหาย
แท็กซี่ใจโทรมคืนชีวิตโค้งเข้ามากระหน่ำ
แล้วก็มีฟังก์ชัน
ขายังคอยต่ำส่งผู้โดยสาร
อันนี้ต่ออันนี้ไม่ได้ต่อ นี่ต่อ
เหนื่อยใจ เมียแก้วเมียขวัญ งามหน้ามาด่วนจากไป
อันนี้ไม่ได้ต่อครับ
แต่ผู้ชู้
อันนี้คือต่อตรง
นี้ ทาง
ใช้
เจ้าเพียงเท่าน
ต่อตรงใช้
ี้ใครไม่ลา
ต่อตรงใช้ เพิ่มเบส
พักคอยเมียนอนหอมหมอนใบเก่า
นะ เบสหาย
น้ำตาคลอเบา สุดจะเหงายาม
ตัวนี้ของนอกนะครับแท้ USA นะครับ 4,700 นะครับ 4,700 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้แท้นอกนะครับใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ
โปรดพาชูถึงตัวใจ
สภาพสวยครับ Symmetric นะครับรุ่น
ชีวาผัวเกิดมา
533E นะครับกราฟิกอีควอไลเซอร์ นะครับตัวบน pre ก็
มา
550 ตัวล่าง 4,700 บาทรวมส่งนะครับผม หมายเลขโทรศัพท์ก็เหมือนเดิมครับ 0962191089 เบอร์ไลน์ก็ add มาเบอร์นี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ รับชมนะครับขอให้ทุกท่านนะครับวันนี้วันศุกร์นะสุขีสุขครั้งมั่งคั่งร่ำรวยครับโอเคครับขอบคุณครับ